ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากชลบุรี
ครับ
ชลบุรีเลยโอ้โหโรงแรมนี้ดังมากจองยากสุด
มันมีน้อยห้องอ่ะ
ก็เยอะอยู่แต่ว่าคนเขา
มันมีไม่เยอะนะจริงๆผมว่าน้อยห้องถ้ามุดมีสัก
คนเยอะ
2,000 ห้องก็คงจะพอ
ไม่ได้ไม่ได้
อันนั้นเยอะไปฮะ
เอา
อันนี้ก็อยู่
อันเยอะไปฮะ
ได้เยอะไป เยอะไปนะฮะท่านผู้ชมครับร้านนี้ชื่อร้านว่า
เยอะไป
Kept Marine นะครับอยู่ที่
ครับ ชลบุรี
ชลบุรีอยู่ที่
อยู่แถวบางสะเล
บางสะเล
ครับเขาอยู่ในเคปบางสะเล
อยู่ ในทะเลครับ
ครับ
ไม่ได้ติดทะเลนะครับ
ไม่ได้ติดทะเลครับ
อยู่ในทะเลเลยฮะ
โอ้ยตายแล้วอยากไปนอนที่นี่จังเลย
อยู่จริงๆนะมันสวยจริงมันสวยจริงฮะที่นี่มันสวยจริงนะฮะและร้านนี้นะก็ยังมีนอกจากว่าอาหารอร่อยแล้วก็ยังมีที่พักใช่ไหมครับ
โหวิวเขานะเปิดอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรกันนะคุณผู้ชมพอเปิดม่านมาคือเราตั้งใจมาเปิดม่านมาปุ๊บทะเลอยู่ตรงปลายเตียงอ่ะ
มีที่พัก มันอย่างนั้นเลย
โหแล้วถ้าผมไปกับเมียกับลูกอ่ะก็ยืนอยู่ริมน้ำผักปุ๊บหล่นน้ำตึ๊บโอ้โห
ตอนตุ้มสบายปลามาเอาไปกินเลย
happy ปลาเอาไปกิน
โอ้อาเขาเคยแล้วพี่อ้อเคยพาไปแล้ว
ฮะทำไม อ่ะ แล้วไงอ่ะ
พาซ้อไปพอริมทะเลเงี้ยผลักปั๊บล่วงไปกะว่า
เฮ้ย เรียบร้อย
อุ้มวินกลับบ้านนี่เป็นพ่อไม้หาเมียใหม่เลยที่ไหนได้สักพักปลาดุนเมียกลับมา
ปลายังไม่เอาเลย
ปลายังไม่เอา
โอ้ยเศร้าจริงเลยท่านผู้ชมครับ Kept Marine วันนี้จะมาสอนยำสากกับส้มเอ๊ะมันเป็นยังไงขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณพิมลธรรมแสงจันทร์จาก
ครับ
Kept Marine ครับ
คุณพิมลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากไปนอนของเขา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากไปนอนของเขา
น้ำมนต์เป็นอะไรกับร้านนี้
เป็น เป็น owner ครับหรือเรียกง่ายๆเป็นลูกเจ้าของดีกว่าครับ
เป็นเจ้าของเลย
เออ
ไม่ค่อยดีสบายใจหน่อยไม่ค่อยสบายใจคุณแม่
ครับ ครับ
ทำมาก่อน
ใช่ครับก็ลอง
ทำไม ยินใกล้นิดนึงลูกทำไมคุณแม่คิดทำ
ครับ จริงๆที่บ้านทางคุณพ่อกับคุณแม่จะชอบเป็นบรรยากาศที่ local เป็นคนชอบเวลาเที่ยว adventure หน่อยครับพอมาเจอโรงแรมนี้เมื่อก่อนเป็นหมู่บ้านชาว
เป็นบ้านชาวประมง
เป็นบ้านชาวประมงแล้วเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นท่าที่เขาขึ้นแข่งตกปลากัน
ใช่ใช่
อ๋อ
พอไปแล้วประทับใจเพราะมัน
เออ
local ดีเมื่อสงครามทหารอเมริกันก็จะมานอน
ใช่ถูกใช่แล้วไง
ครับ โดยความเป็น local เนี่ยพ่อแม่ชอบคุณพ่อคุณแม่ชอบ
คุณพ่อ
ก็เลย take over
ซื้อเลย
ครับ
ซื้อเลย
take over แล้วก็เพิ่ง7ปีหลังนี่ครับมา renovate ให้มัน modern ขึ้น
ใช่
แต่ยังเก็บความไอที่เป็นชาวประมงอยู่
อืม
กลิ่นไอยังอยู่กลิ่นไอของชาวประมงยังอยู่ตัวจริงๆน้ำมนต์เนี่ยเรียนจบอะไรมา
ใช่ครับ ครับ เรียนจบตรีที่อังกฤษครับ
ที่อังกฤษอะไรลูกอะไรจบอะไร
บริหารครับ
จบบริหารจบปริญญาตรีแล้วต่อปริญญาโทหรือยัง
ครับ ใช่ครับ ยังครับ
ยังเลยกลับมาบ้านมาช่วยก่อน
ครับ
มา
ถ้าจะต่อโทรบอกผมนะครับเดี๋ยวผมไปซื้อมือถือให้จะได้ต่อโทรฮัลโหลว่าไง
อ๋อครับ
ไม่น่าเล่นเลยเอาไปต่อครับผม
โอ้โหเศร้าจริง
ต่อโทร
ทำไมมันเงียบขนาดนี้ต่อ
โหเงียบกิ๊บ
ใช่ฮะ
โทโอ้โหมันเงียบกริบเลยเพราะฉะนั้นจริงๆเราก็มาช่วยดูแลที่ร้าน
เลยอ่ะ โอ้โหต่อโทร
Kept Marine เอาจริงๆก่อนเลยนะครับว่า
ครับ
คนสำหรับคนไม่รู้เดี๋ยวเขาปักหมุดก็รู้ละแต่
ใช่
ครับ
เราอยากให้พูดนิดนึงมันอยู่ตรงไหน
ก็อยู่ในหมู่บ้านบางเสร่ครับ แล้วก็อยู่ในตัวโรงแรมเคปบางเสร่ ครับ
บางเสร่คือมันจะเลยพัทยามา
บางเสร่เลยพัทยามาประมาณ30นาทีครับ
นิดนึงฮะ
เลยสวนนงนุชไปประมาณ100เมตรแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้านบางเสร่ครับ
ถ้าจะพูดแบบไม่ผิดเลยนะถ้าจะพูดแบบถูกๆเลยทะเลสวยมาก
อ๋อ
ครับ
ทะเลบางเสร่สวยฮะทะเลบางเสร่สวยแล้วก็มันมีกองทัพเรืออยู่ตรงนั้นไงใกล้ๆกัน
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มันความสวยแล้วมันธรรมชาติหรืออะไรยังอยู่เต็มๆ
มันสงบดี
มันอยู่เต็มๆจริงผมไม่ได้พูดเล่นนะครับเรามีห้องพักอยู่ประมาณกี่ห้องอะครับ
ใช่ครับ
Kept Marine
ทั้งหมด27ห้องครับ
27จากเดิมไม่ถึงด้วยซ้ำนะเราเพิ่งมาเพิ่มตอนหลังใช่ไหม
ใช่ครับครับ
ใช่ไหมเป็น 27ห้องแล้ว
ใช่ครับ
เอาแล้ว 2,000 ห้องของผมไม่มี
ไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ
ไม่ใช่ไม่มี
อ๋อเขาคนละ
27ห้องคือพักก็ได้ทานอาหารก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าไปบางเสร่อยากให้ไป Kept Marine
ครับ
แล้ววันนี้ก็มาสอนยำสากกับส้มไอ้สากที่ว่านี่มันคืออะไรครับ
นี่ไง
ยำสากครับ
นี่สากที่ว่าคืออันนี้เลยครับคุณผู้ชม
ไม่ใช่อะอันนั้นกินไม่ได้นะยำสากกับส้มสากที่ว่านี่คือ
เนี่ยไว้ตึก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 
ปลาสากใช่ครับ
ปลาสาก
อ๋อเป็นปลาสาก
มันคือปลาสาก
ตัวนี้
เราจะไปหากินได้ง่ายๆที่ไหนฮะเนี่ยใช่ไหมอ้าวคุณเรื่องปลาดีนี่
ใช่ครับโอ้ปลาสากเนี่ยนักตกปลาจะชอบนะชอบไปตกใช่ไหมครับปลาสาก
ใช่
ครับ
ทำไมอ่ะชอบเพราะอะไร
มันสู้
แรงมันเยอะมันสู้มือครับมันสู้มือ
แรงมัน เหรอ โอ้ผมไม่ชอบอะไรที่สู้ๆเลย <laughs> ผมชอบอะไรที่ตกง่ายๆแล้วมาดูว่าเขาทำกันยังไงนะท่านผู้ชมนะครับยำสากกับส้มจาก Kept Marine ครับ นี่ดูดิ ท่านผู้ชมนี่ห้องพักของเราใช่ไหมครับ
ดูดิ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเนี่ยดูดิผมบอกแล้วอยู่ในทะเลนะฮะไม่ใช่อยู่ริมทะเลฮะอยู่อย่างนี้เลย
อยากไป
เปิดมาก็เจอเลยเป็นความรู้สึกที่มีความสุขมากๆนะฮะไปที่นั่นได้เลยนี่คือเครื่องทั้งหมดที่ใช้ทำดูที่ตายแล้วอยู่กันอย่างเงี้ยแล้วทะเลสวยมากทะเลที่นี่สวย
โอ้โห
สวยสวยมากครับเพราะ
จริงๆ สวยจริงๆฮะ
ทหารก็อนุรักษ์เช่นเดียวกันครับ
ใช่ก็โอ้โหอนุรักษ์ตลอดเลยเริ่มต้นจากการ
ครับ โอเค น้ำกะทินะครับใส่ลงหม้อครับประมาณ
ครับ ครับผม
30กรัม
ครับ
น้ำตาลปี๊บ40กรัม
ครับ
ครับ น้ำพริกเผา40กรัมเช่นเดียวกันครับ
ครับ
แล้วก็น้ำปลาประมาณ30กรัมครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นน้ำยำนะครับ
เป็นน้ำยำครับทำน้ำยำก่อน
ครับ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะครับ
ครับ
ครับ จากนั้นเราก็ปิดหม้อไฟแล้วเพิ่ม น้ำมะนาวไป3ช้อนชา
ครับใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ผิวมะกรูดครับซอยแล้วก็ใส่ลงไปครับ
ครับ
ครับแล้วก็ตามด้วยผิวส้มครับ
ครับนี่ผิวส้มด้วยนะครับนี่
ครับ ครับเป็นส้มนาเวลครับ
ครับผม
ครับแล้วก็พริกจินดาครับเขียวกับแดงครับ
ครับ ครับ
ครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันครับ
ครับผม
ครับต่อจากนั้นเราก็ไปต่อที่ตัวหลักก็คือตัวปลาสากครับ
ครับ
ครับใส่แป้งครับ
แป้งทอดกรอบ
ครับแป้งทอดกรอบครับ
นี่นะฮะแล้วก็เอาปลาสากหรือปลาน้ำดอกไม้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอามา
ครับ
นี่นะครับมาเคล้ากับแป้งนี้เพื่อเอาไป
ครับ มาลงแป้งแล้วก็ไปทอดครับ
ทอดครับนี่ครับ
ครับ ทอดให้สีเหลืองครับสีเหลืองทองออกสีเหลืองทอง
ครับ นี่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 แบบนี้เลยนะครับ
ครับปลาที่เราใช้ก็จะไม่เกิน1-2โล
ครับ
ไม่งั้นมันจะแข็งเกินไปครับ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วนี่ก็เอาส้มซึ่งเป็นส้มเขียวหวานใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็พริกแดงจินดาใส่ลงไป
ครับ ครับพร้อมหอมแขกครับ
ตามด้วย หอมแขกครับ
ครับ
แล้วก็เอาน้ำยำที่เราทำไว้น่ะ
ต่อจากนั้นใช่ครับ มาผสมรวมกันใช่ครับ
มาเคล้าครับมาเคล้ากันนี่ฮะ นี่ครับเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะครับ
ครับต่อจากนั้นก็เอาที่ผสมกันมาแต่งจานได้เลยครับ
และนี่ ครับมาจัดจานนี่ฮะ
ครับ
นี่ครับ แล้วก็เอาปลาที่เราทอดสดๆเลยเนี่ยนะฮะ
ครับแล้วก็เอาปลาท็อปปิ้งไป ใช่ครับ
สดๆเลยว่า
บางสะเลสดอยู่แล้วครับ
หอมเจียวครับ
ครับหอมเจียวก็ไปเติมไปโรยครับพร้อมกับ
ครับ
crumble ที่ทำมาจากมะพร้าวครับ
ครับมะพร้าวคั่วครับผม
มะพร้าวคั่วครับ ครับตัวนี้ก็จะเพิ่ม texture กับตัวอาหาร
ครับ
ตัวส้มนาเวลก็จะเพิ่มความหวานและ texture เช่นเดียวกัน
แล้วยังมี
ซอสมะกรูดครับ
ซอสมะกรูดอีกต่างหากนะครับ
ซอสมะกรูดก็คือเพิ่มความหอมของจานขึ้นไปครับ
ครับ ครับผมเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ครับผม
ยำสากกับส้มครับ ผมบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับปลาสากหรือปลาน้ำดอกไม้ที่คุณโก้พูดถึงแล้วก็ที่น้ำมนต์เขาพูดถึงจริงๆก็คือว่าจริงๆตัวมันใหญ่มากนะและยาว
สวยมาก
ใช่ครับ
เป็นเมตรเลยนะแต่ว่าตัวที่เราเอามาใช้นี่เป็นตัวแบบว่าไม่ใหญ่มากว่าเมื่อตัวใหญ่ๆขนาดนั้นพูดจริงๆก็ตกยากและหายากด้วยนะฮะ
นี่ครับ ครับ
ใช่ครับ
เมื่อเราใส่ผิวมะกรูดแล้วก็ผิวส้มลงไป เราต้องปิดไฟก่อนนะมันจะไม่ขมนะครับแล้วก็ใช้ปลา น้ำดอกไม้เหลืองเนี่ยเพราะเนื้อมันหวานกว่าปลาน้ำดอกไม้ดำนะฮะมันมีสากเหลืองกับสากดำนะว่าง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการใช้ก็ทำอย่างนี้แล้วมันก็เป็นปลาท้องถิ่นของบางเสร่ด้วย
ครับ
ใช่
ใช่ครับ
คือความแน่มันอยู่ตรงนี้ความแน่คือเราใช้ปลาท้องถิ่นของเราทำคุณอ๋อครับ
ครับ
หมดจืดมาก ตัวปลาครับพอเขาไปชุบแป้งแล้วด้วยความที่มันชิ้นมันไม่ได้ใหญ่มันก็ฟิเลมาพอดีอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับ พอมาไปทอดที่มันแบบตึงๆปุ๊บมันก็จะ แล้วไซส์มันไม่ได้เป็นไซส์ปลาใหญ่เพราะฉะนั้นมันจะนุ่ม นุ่มของมันแต่มันยังมีความหนึบของตัวเนื้อปลาอยู่นะครับทีนี้ตัวส้มที่เป็นน้ำยำทั้งหมดมันสดชื่นมากนะมันไม่ได้เปรี้ยวเกินไปแล้วก็ผมไปโดนพริกเท่านั้นแหละที่ผมรู้สึกว่าโอ้โห สถานนิดนึงแต่มันทำให้มีความหอมของกลิ่นน้ำมันพริกครับที่อยู่ข้างๆที่แต่ตอนเขาโรยไอตัวซอสสีเขียวๆครับเขาดูแบบมันเลอะจานนะเขาแบบโรยไม่โดนตรง
มันเป็นดีไซน์ครับ
อ๋อเป็นดีไซน์เหรอครับอ๋อขอโทษครับ
ครับผม จะบอกพี่ว่ารสชาตินะฮะเมนูยำสากกับต้มหนูว่ารสชาติมันดูอินเตอร์แล้วก็แบบ
กลมกล่อม
สดชื่นนะฮะกลมกล่อมหอมหวานหนูว่า ถ้าคนชอบที่ชอบทานสมุนไพรอ่ะ มันมีกลิ่นหอมของผิวมะกรูดผิวต้มมาตลอดเวลานะครับบอกเลยเมนูนี้
ครบนี่
ถ้าไปที่นี่นะฮะชลบุรีนะครับ เคป ใช่ไหมฮะ
มารีนเคปมารีน
ใช่ครับเคปมารีน
มารีนครับ
เคปมารินนะครับผมแนะนำครับเมนูยำสากกับต้มต้องสั่งครับอร่อยครับ
มันเด็ดขาดมากๆครับ มันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆอร่อยมากๆเลย
ครับ
โหแล้วส้มเส้ม
ก็เมนูอ๋อโทษครับ
เชิญครับ
<laughs> ก็เมนูทุกอย่างจริงๆ inspiration โรงแรมก็เป็นหมู่บ้านชาวประมงปรับให้ modern ขึ้น
อืม อืม
แต่ว่าเก็บความที่เป็นหมู่บ้านประมงความเป็นชาวบ้านความเป็น local
ครับ
เสน่ห์ของหมู่บ้านชาวประมงเก็บไว้ทั้งหมด ซึ่งมันก็ translate มาถึงอาหารด้วย
อืม
เราก็อยากให้อาหารใช้
วัตถุดิบ
วัตถุดิบที่เป็นท้องถิ่นใช่ครับ
ท้องถิ่น พี่ครับคุณน้ำมนต์
ครับ
ตอนนี้เราต้องจองล่วงหน้าสักกี่เดือนนะครับ
อ๋อพี่มาได้เลยครับ
เอ้ย บันทึกไว้นะบันทึกไว้นะ
มาได้เลยแต่ไปนอนที่ไหนเรื่องพี่
ออกมาได้เลย
มาได้ตลอดเวลา
เดี๋ยวอันนี้
มาได้ตลอดเวลา
อะไรอันนี้ข้าวผัด หมึกดำเหรอขอลองได้ไหม
ใช่ครับข้าวผัดหมึกดำครับ
มันเป็นเหมือนหมึกปลาหมึกอะ
ครับ ครับตัวนี้เราก็จะชูกะปิด้วยครับ เราจะมีเมนูที่ชูกะปิเหมือนครั้งที่แล้วที่มาถ่ายก็จะเป็นปลาหมึกทอดใส่ซอสกะปิตัวนี้ก็จะเป็นกุ้งทอดใส่ซอสกะปิ
ท่านผู้ชมผมพูดอย่างนะฮะถ้าเกิดท่านไปแถวนั้นแล้วลองผ่านผมบอกอยากให้ไปร้านนี้ด้วยเหตุผลเดียวครับ จะพูดว่าอร่อยอร่อยอร่อยอยู่แล้วละครับแต่มันเป็นความแตกต่างฮะมันเป็นอร่อยที่มีความตั้งใจและมีความแตกต่างและแต่ละเมนูที่ทำเนี่ยค่อนข้างจะ
ฮะ
international ทั้งนั้นเลย
ใช่
ใช่
ค่อนข้างจะพูดได้เลยว่ามีความตั้งใจว่าเอ้ยฉันพื้นถิ่นมีอย่างนี้ฉันนี้ฉันจึงจะเอาไอ้นี่มาทำไม่ใช่อยู่ดีๆไปเอาปลากระพงมาทำ
ฮะ
หรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ
อันนี้มันเหมือนเป็น gastronomy นะเขาเล่าเรื่องอาหารผ่านวัตถุดิบท้องถิ่นที่อยู่ในพื้นที่อ่ะเพราะฉะนั้นมันเป็น
ใช่
local international นะ
ครับ
ผมรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้น
ไม่เสียแรงนะถ้าไปขอบคุณคุณพิมลธรรมนะครับขอบคุณร้าน Kept Marine ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ถ้าเกิดไปชลบุรีแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิดสุดติ่งกระดิ่งแมวจริง
ตัวน้ำราดอ่ะเคี่ยวเป็น10 ชั่วโมงเลยอร่อยมากเลยอ่ะ
ถ้าท่านไม่เคยทานไปทานซะ
อร่อยมาก
กินแล้วมันไม่อร่อยมาตัดหัวโก๊ะตี๋ไปเลย
ใช่นี่จะไม่เหลือให้ใครตัดแล้วนะ
อันนี้อร่อยมาก
เพนเน่ ผัดขี้เมาทะเลครับ
คำว่าผัดขี้เมาคือมันถึง
จานนี้มันเป็นสองสัญชาตินะคุณผู้ชม
เขาทำได้ช่างไฟนะครับท่านต้องทำได้
รับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม